พร้อมกันเลย ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เชิญขอขอเชิญนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะคะทั้งเจ็ดท่านนะคะร่วมมอบของให้กับผู้ที่คุณแม่ได้เตรียมไว้ให้นะคะมีผ้าห่มนะคะ ค่ะขอเรียนเชิญนะท่านนายกสุรินทร์แล้วก็ท่านนายกวรภพศรีพันธ์นะคะ คุณวิรัตนะคะแล้วก็คุณแม่กัญญาศรีลาคุณสุทธิพงศ์นะคะท่านนายกวรภพนะคะ และก็คุณชัยสุทธินิตนะคะคุณพ่อวิชัยโอรุณเชิญมอบของที่ระลึกด้านหน้านะคะ ขอบคุณนะคะท่าน วิรัตนะคะแล้วก็คุณรักนะคะที่ได้มาร่วมในครั้งนี้นะคะอาสะพานบุญนะคะมอบมอบพระนะคะ สวยงามมากนะคะ และตอนนี้นะคะก็พระแก้วมรกตองค์เล็กนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะเจ้าภาพใหญ่ของเรานะคะคุณสุทธิพงศ์ วรรณรักษ์นะคะแล้วก็คุณธนากรสำเร็จผลไพบูลย์คุณวิวิรัตน์รักษ์นะคะข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้ใหญ่กันตพลพาแก้วนะคะท่านนายกวรภพศรีพันธ์คุณชัยสุทธินิตและคุณพ่อวิชัยอู่อรุณนะคะ นางรำ ของเรากำลังจะฟ้อนนะคะฟ้อนในเพลงเดียวกันนะคะน่ารักมากเลย นะคะเป็นความสามัคคีอย่างหนึ่งนะคะ มีทั้งสีเสื้อสีฟ้าสีเหลืองสีขาวนะรวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะคะเป็นความสวยงามนะคะ
แล้วผู้พาก่อนยักษ์สีตัว
ขอขอหยุดเพลงแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อเราจะได้ แป๊บหนึ่งเนาะโอเคค่ะเพื่อเราจะได้มอบ ถุงยังชีพให้กับผู้สูงอายุนะคะเราก็ เล็งเห็นความสำคัญนะคะของผู้ใหญ่ที่อยู่ในหมู่บ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงเรามองไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเพลง
คนคนประกาศ ไปไปรำวงซะแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ พิธีกร ท่านผอครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่เราจะมอบนะคะถุงยังชีพนะคะนำโดยคุณแม่กัญญาศรีไลลาแล้วก็ลูกๆแล้วก็สะพานบุญนะคะที่จะมอบให้กับผู้สูงอายุ
มอบมอบแจกของครับ เชิญครับผอจ้าครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะจะเป็นขอเชิญนางรำนั่งพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะคะ